สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ อุ้ยแมงวันแหม อุ้ยแมงวันอยากออกกล้องนำ มื้อนี้ได้กินข้าวปุ้นขนมจีนน้ำยา ปลาแซลมอน ผักสลัดเด้อพี่น้อง ข้อยมาแต่ร้องคาราโอเกะ ต่อ ม่วนหลาย ทั้งแดด ทั้งเมาเหล้า พี้ ข้าวปุ้นถ้วยบักใหญ่ มีส้มผักพร้อม โอ้ย น้ำลายแตก น้ำยาแบบว่า สูตรเร่งรัด สูตรป่อเต็กตึ๊ง วีด บึ้ม บักทุเรียนพร้อมพี่น้อง มาเด้อค่ะ ผักกะมี ผักอีตู่ ข้างหลัง ข้างหลัง ทั้งกินทั้งเว้า ผักชีลาว ยอดบักอือลวก ผักชีหอม ใส่บักพริกป่นด้วยนะคะ โอ้ยเนาะ ไผบ่แซ่บไปหาหมอคือเก่าล่ะพี่น้อง ขออนุญาตใช้มือนะคะ เว้าไปซะละพี่น้อง ใส่คือเก่า คนอีสานแหม มันก็ใส่มือละวะเนาะ ผู้บ่าวเด็กน้อยหลายๆ มื้อนี้ข้อยร้องคาราโอเกะ ข้อยก็สู้ลาว ลาวก็สู้ข้อย หลังบ้าน ผู้บ่าว 15 16 ปี เด็กน้อย น้ำมันหยังย้อยบ่ น้ำฝนบ่ ฝนคือบ่ตก มาเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ส้มผักพี่น้อง คั้นเอง กล้าไปแล้วสองรอบสามรอบ รอบที่นี่ข้อยสิจัดงานวันเกิดข้อยล่วงหน้า เพราะว่างานวันเกิดข้อยอีหลีนั่น มันหน้าหนาว ข้อยขี้คร้าน ข้อยเลยเฮ็ดเป็นบุญบั้งไฟไปเลย ผักอีหยังเกาะ บอกข้อยแหม ผักหยังเกาะ ผักกาดหิน โอ้ยเนาะ คุณพระก็บ่รักษา ผักอีตู่อยู่กระถาง ข้อยไปดาวลาวมาแต่งานไทย กระถางละเท่าใดวะ 100 บ่วะ หรือ 95 จำบ่ได้ หอม <coughs> หอมห่วยๆ แซ่บเลยพี่น้องเด้อ แซ่บ ประทับใจ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ